รู้จักสตีเฟน วิลเชียร์ศิลปินออทิสติกที่สามารถวาดภาพเมืองได้จากความทรงจำในเสี้ยวนาที สตีเฟนเกิดในลอนดอนปี 1974 และได้รับการวินิจฉัยเป็นออทิสติกที่อายุ 3 ปี แม่อาจเป็นคำแรกในชีวิตของเด็กหลายคน แต่ไม่ใช่สำหรับสตีเฟน พัฒนาการทางการพูดของเขาเป็นไปอย่างค่อยเป็นค่อยไปกว่าเขาจะพูดได้อย่างเต็มที่ก็อายุ 9 ขวบ ความสามารถในการวาดภาพจากความทรงจำของเขาถูกค้นพบโดยครูที่โรงเรียนพิเศษ คุณครูที่โรงเรียนเลยใช้เป็นกลยุทธ์ในการสอนให้เขาจดจำ A ถึง Z โดยเชื่อมโยงกับอาคารเช่น A คือ Eberhorn B คือ Buckingham Palace และ Z คือ Zoo จนเด็กชาย ซึ่งมี IQ เพียง 60 เรียนรู้ที่จะเขียนหนังสือได้ในที่สุด ผลงานของเขาได้รับการยอมรับจากผู้คนทั่วโลกทำให้เขาได้เดินทางและวาดภาพเมืองต่างๆ สตีเฟนถูกขนานนามเป็นมนุษย์กล้องถ่ายรูป ด้วยความสามารถในการวาดรายละเอียดที่สมบูรณ์แบบ ในปี 2006 เขาได้รับเครื่องคร่วงราชอิสริยาภรณ์แห่งจักรวรรดิอังกฤษจากสมเด็จพระราชินี สตีเฟน วิลเชียร์เป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคน ด้วยความสามารถที่ไม่เหมือนใคร และความสำเร็จอันโดดเด่น